เราต้องลองครั้งหนึ่งชีวิตนิดนึง ดีจ้า make outdy ครับ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากจบคลิปเกาะเต่าไปนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็วันนี้คลิปแรกของ make outdy นะจ๊ะ เอาละครับสำหรับคนที่ยังไม่ดูคลิปเกาะเต่านะครับ อย่าลืมก็ลองเข้าไปดูนะจ๊ะ ตรงเนี้ย ด้านข้างอ่ะ ไปดู วันนี้เราจะไปไหนครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับ ออกมาหาอะไรกินกันกับเพื่อนที่ออฟฟิศนะครับ นี่เราก็สบายคนเดียวนะ
เอ็มบัตร
20 minutes later.
เราก็มาถึงที่ที่เราต้องการกันแล้วนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านสหชัยบะหมี่นะครับ ก็ขึ้นชื่อเรื่องบะหมี่นะครับ แล้วก็มีเมนูหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นเมนูอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ นี่คือเมนูนะครับ ของร้านสหชัย แต่เมนูที่ผมสนใจคือเมนูนี้ บะหมี่แห้งจานยักษ์ ก็คือบะหมี่บวกเกี๊ยวบวกหมูแดงเป็นแห้งจานยักษ์100 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมดหรือเปล่า เราต้องลองครั้งหนึ่งในชีวิต ไอ้จานยักษ์นี้คือเยอะแค่ไหนครับ
ประมาณ2 ถึง 3 คนครับ
2 ถึง 3 คน
ถ้าผู้ชายน่าจะสอง
เพราะว่าผมสั่ง
ผู้หญิงนี่สามครับ
ผมว่าพี่เขาจัดคนเดียวหมดแน่นอน
อันนี้น้ำต้มยำ สั่งน้ำใสแล้วอยากเปลี่ยนใจเป็นกินต้มยำ
นี่พี่เขาเอามะนาวมาให้ด้วย
A few moments later.
น้ำซุปมาก่อนเพื่อนนะครับ
มาเป็นเรือซูชิเลยพี่
และนี่คือเมนูที่ผมสั่งครับนี่มาแล้ว ขอบคุณครับ ว้าวโอ้โห
พี่ครับ ใส่อลังการ
<laughs> ต่อไปกินจ้ะ <laughs> กินตัวไหนก่อนดีเคี้ยวก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
ไล่เป็นวงเลยวะ
แล้วเป็นวงไป นี่คือเกี๊ยวนะจ๊ะดึงๆเลย เป็นบะหมี่แห้ง
คืออย่างแรกพี่เมฆแกกินง่ายแกไม่กิน แกไม่กินเผ็ดแกกินง่าย
<laughs> กินง่ายดีไม่กินเด็ด สดน้ำนิดนึง น้ำใสครับ คอมโบหมูเกี๊ยวมันนี้ หวานอยู่
เออ
ขอจัดการกินหน่อยนะจ๊ะ เอาละครับ แล้วก็คำสุดท้ายมาถึงแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีถ้วยต่อไปมานะจ๊ะ <laughs> คือกินไม่อิ่ม
มาเอฟ
เจ้าของร้านเดินชนครับ มันหก นี่เห็นไหมหมดเลยนี่เจ้าของร้านเมื่อกี้นะครับ เดินมาชนหกเลยต้องสั่งใหม่อีกจานหนึ่งเห็นไหม คำสุดท้ายคำมาตรฐานนะจ๊ะ
หกลงท้องหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> ถูกต้อง <laughs> อร่อยคำสุดท้าย นิดนึง
อืม ถ้าเอาถ้วยมาลองดูก่อน
ครับสำหรับใครที่อยากมานะครับ ก็พิกัดอยู่ที่
เอาถ้วยมาเลยนะ
หน้าวัดป่าขามใหญ่นะครับ ร้านก็อย่างที่บอกให้ดูครับ ใครที่มาไม่ถูกยังไงใช้ GPS ให้ถูกครับ พิมพ์เข้าไปใน Google วัดป่าขามใหญ่แล้วก็ร้านสหชัยดีไม่ดีขึ้นแล้วนะครับ
ตรงข้าม
อาหารอร่อยจริงครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Make outdy นะครับ อยากให้ผมทำกิจกรรมอะไรก็ ทักมาบอกนะจ๊ะสำหรับวันนี้ ก็ เดี๋ยวขอจัดการส่วนที่เหลือก่อนนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เจอกันจ้ะ
เกินไปพี่เมฆเกินไป